เดี๋ยวค่อยกินไปคุยไปอีกแต่ตอนนี้ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็คุยแป๊บหนึ่งนะคะ คือก่อนตอนที่แม่ทิพย์เจอมรสุมหนักๆเนาะ ในคลิปนั้นไม่ได้เล่าเนาะว่า ได้กลับบ้าน นะคะกลับบ้านไปนะคะแล้วก็ ไปเจอวัดหนึ่งนะคะ ไปเจอวัดหนึ่งที่หาดใหญ่คือ วัดชัยชนะสงครามนะคะแม่ทิพย์ไป เขาเรียกอะไรนะ แม่ทิพย์ไป เนี่ยไปบำเพ็ญ ไปปฏิบัติธรรมนะคะไปเขาเรียกอะไรนะปฏิบัติธรรม ไปถือศีลชีพราหมณ์นะคะปฏิบัติธรรมวัดชัยชนะสงครามแม่ทิพย์นึกได้เลยพอพูดถึงเรื่องกินเนาะ ว่าสมัยก่อนแม่ทิพย์นิสัยเสียนะคะนิสัยเสียมากมาก คือการกินอาหารของแม่ทิพย์กินเรื่องมากนะคะไม่ได้ง่ายเหมือนเดี๋ยวนี้นะ ไม่ได้ง่ายเหมือนเดี๋ยวนี้นะ เมื่อก่อนนี้ กินข้าวจะต้องกินข้าวใหม่ตลอดนะคะ แล้วก็ กับข้าวจะต้องกินแบบ3อย่างนะ3อย่างเพราะติดนิสัยมาจากเมืองไทยเนาะเพราะที่บ้านแม่ทิพย์คุณแม่จะทำกับข้าว3อย่างตลอดเนาะ มีเผ็ดมีผัดถ้ามีแกงเผ็ดก็ต้องมีผัดมีแกงจืดนะคะหรือมีปลาทอดหรือมีของแห้งๆอีกสักอย่างหนึ่งจืดๆสัก2อย่างแล้วก็เผ็ดอย่างหนึ่งเนาะ ทีนี้ ตอนที่แม่ทิพย์เจอมรสุมนี่แรงหนักๆนะแม่ทิพย์กลับบ้าน นะคะแล้วก็ได้ไปถือศีลปฏิบัติธรรมที่วัดชัยชนะสงครามนี่นะคะแล้วก็ ทำให้แม่ทิพย์เปลี่ยนในการกิน การใช้ชีวิต จนทุกวันนี้นะ แม่ทิพย์ก็ลืมเล่าในคลิปให้ฟังเนาะพอดีมาทำกับข้าวแบบทำกับข้าวเขาเรียกอะไรนะเหมือนผัดเส้นวันนี้คือมีอะไรในตู้เย็นเอามาผัดรวมกันนะคะให้มันเป็นเหมือนกับ อาหารง่ายๆแต่อร่อยนะคะ แล้วก็อะไรก็ได้ที่เราทำดัดแปลงแล้วมันอร่อยได้มันก็เป็นมื้อโอชาได้นะคะ ทีนี้แม่ทิพย์ไปปฏิบัติธรรมวัดเนี้ย คือ แม่ทิพย์ได้ข้อคิด มาเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็แม่ทิพย์ไปเป็นแม่ชีเนาะแม่เป็นแม่ชีพราหมณ์นะคะแม่ชีพราหมณ์ ทีนี้วันแรกที่ไปปฏิบัติธรรมอ่ะ คือตาหลวงเนาะ พระอาจารย์อ่ะท่านไปบิณฑบาตเนาะ แม่ชีจะบิณฑบาตไม่ได้ใช่ไหมมีแต่ต้องรอพระหรือว่าตาหลวง หรือพระเก่าแก่ในวัดไปบิณฑบาตมานะคะแล้วก็ถึงแม่ชีถึงจะได้พลอยบุญกุศลนี้ ไปด้วยนะคะก็เลยได้มีข้อคิดมาจาก พระอาจารย์ว่า ตอนก่อนฉันเนาะพระอาจารย์จะบอกว่า รู้ไหมโย รู้ไหมแม่ชีทั้งหลาย กว่าเยอะกว่าพวก กว่าแม่ชีกว่าอาตมาจะได้ฉันอาหาร แต่ละมื้อเนี่ย แต่ละวันเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายที่เขา ได้ตักบาตรมาเนี่ยนะ บางคนต้องตื่นแต่เช้ามืดตั้งแต่ตีสี่ตีห้าบางคนนะคะตีห้าตีหกตอนเช้าเนาะบ้านพี่บ้านแม่ทิพย์คนใต้ก็เรียกตีห้าตีหกเนาะตอนเช้ามืดเนาะ5 โมงเช้าไม่ใช่5 โมงเช้าตีห้าตอนเช้าอะมืดอะ มันลุกขึ้นมาทำกับข้าวทำอาหารหุงข้าวตักบาตรใส่พระเนาะแต่ว่าเขาตักใส่ถุงเนาะคนบ้านเรา บางคนก็ไม่ว่างก็แวะซื้อ ร้านข้าวแกงผูกข้าวผูกน้ำผูกแกงนะคะผูกแกงผูกน้ำข้าวมาใส่ถุงมาเนาะมีขนมมีน้ำอะไรใส่มาใส่บาตรมา แล้วกว่าพระจะบิณฑบาตเสร็จ กว่าพระหรือพระอาจารย์ทั้งหลายจะได้กลับมาวัดถึงวัดนะคะ อาหารที่มันใส่ถุงแล้วก็ใส่ตะกร้ารวมมาเนี่ยมันก็อบอ้าวนะคุณเนาะ กว่ามันจะมาถึงเราเนาะ มันอากาศร้อนด้วย แล้วแม่ทิพย์ไม่ชินนะคุณ วันแรกที่แม่ทิพย์ไปถือศีลนะคะ แม่ทิพย์ก็เขาก็พระแบ่งตักใส่อะไรเรียบร้อยถวายพระแม่ชีก็ทำถวายพระก่อนนะคะพอถวายพระเสร็จแม่ชีถึงจะมานั่งรวมกันนะคะแล้วก็แกะอาหาร แล้วแม่ทิพย์ก็เป็นแม่ชีองค์แม่ชีพราหมณ์เนาะก็ไปหยิบข้าวมาถุงหนึ่ง ข้าวจากถุงนี้แหละค่ะ แกะแล้วก็ใส่จาน คือสิ่งแรกที่แม่ทิพย์ได้กลิ่นคือกลิ่นสาบแบบว่ามันอบน้ำเนาะข้าวมันใส่ถุงมาแล้วมันมีความร้อนนะคุณ กับอากาศร้อนนะมันก็มีกลิ่นสาบๆมันเนาะ แม่ทิพย์ก็ นั่งแบบ นั่งแต่ตอนนั้นมันรู้สึกมันไม่ได้รู้สึกเหมือนตอนที่แม่ทิพย์ นิสัยเสีย ตอนเป็นคนธรรมดานะ ตอนเป็นคนธรรมดานี่คือนิสัยเสียถ้าได้กลิ่นแบบเนี้ยคือไม่กินแล้วจะทิ้งเลยแล้วหุงใหม่ นะคะแต่วันนั้นน่ะ มันเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตแม่ทิพย์ให้คิดใหม่ ทำใหม่ใช้ชีวิตใหม่นะคะ เนี่ย จุดนี้เหมือนกันที่ทำให้แม่ทิพย์ลืมเล่านะคะลืมเล่าไปว่าลืมเล่าให้ท่านแฟนคลับ ให้แฟนคลับแม่ทิพย์ฟังเนาะ เนี่ยวันนี้นึกได้ค่ะเลยมานั่งเล่าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกินด้วยเล่าด้วยนะคะแล้วก็แม่ทิพย์ ก็ได้กลิ่นสาบแต่วันนั้นไม่รู้สึกอะไร เพราะท่านอื่นแม่ชีท่านอื่นเขาก็ฉันเนาะพระก็ฉันไม่เห็นมีอะไรแม่ทิพย์ก็ต้องกินค่ะ กินเข้าไปมันก็ไม่เป็นอะไร ท้องก็ไม่เสียอาการก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แล้วเราก็กินเสร็จนะคะวัดนั้นจะกินเสร็จนะคะวัดชนะชัยสงครามบ้านพรุนะถนนบ้านพรุนะวัดบ้านนาควรถนนบ้านพรุ วัดชนะชัยสงครามนะคะถ้าคนอยู่หาดใหญ่หรือสงขลาลองไปนะคะลองไปดูวัดป่าวัดนี้นะ ลองไปดูนะคะ แล้วลองไปถวายเพลนะ แล้วก็ลองนั่งฟังนะคะ นั่งให้จบนะ แล้วคุณจะรู้เลยว่า เวลาแม่ชีหรือพระฉันข้าวเสร็จนะคะ เขาก็จะมีการสวดมนต์ สวดแผ่ส่วนกุศล บุญกุศลทั้งหมด ให้แก่ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ตักบาตรมา ให้พวก แม่ชี พระที่วัดแล้วก็แม่ชีหรือคนอาศัยที่วัดได้กินนะคะ ได้ฉันเนาะได้กินนั่นคือเขาแผ่บุญกุศลให้ด้วย วัดนี้ดีมากเลยอ่ะคือคุณตักบาตรไปคุณได้รับบุญแน่นอน เพราะท่านอาจารย์ที่วัดอ่ะ เจ้าอาวาสนะคะ ท่านมีกฎก็คือถ้าฉันเสร็จกินเสร็จ เราต้องให้พรคนที่ตักบาตรเรามานะคะเขาจะให้พรกลับทันทีทุกวันนะคะ ถ้าใครตักบาตรวัดนี้ทุกวัน คุณได้รับพรทุกวันค่ะ แม่ชี ก็ทำเหมือนกัน แม่ชีก็ต้องทำเหมือนกัน แม่ทิพย์ก็ทำอยู่อย่างนั้น1อาทิตย์อยู่เต็มๆนะคะ แม่ทิพย์กลับออกมานี่คือโล่งเลย มันปล่อยวาง ไปเยอะนะคะ แม่ทิพย์ก็เลยไอสิ่งที่นิสัยเสีย คือเยอะๆของแม่ทิพย์อะตั้งแต่กลับมาจากวัดหลังวัดนั้นนะคะ แม่ทิพย์เปลี่ยนไปเยอะนะกับการกิน การนิสัยเยอะอะคือเรื่องมากอะพูดง่ายๆเรื่องมาก เยอะ เยอะไปหมด นู่นนี่นั่น แม่ทิพย์ปล่อยวางไปเยอะเลยค่ะ ทุกวันนี้แม่ทิพย์อยู่แบบง่ายๆนะคะแม่ทิพย์ ยิ่งเป็นโรคนี้ด้วยแม่ทิพย์รู้สึกว่า นั่งคิดทุกวันนะเวลาอยู่อย่างเงี้ยคือจะคิดย้อนกลับ ถึงอดีตที่ตัวเองทำนิสัยไม่ดีก็มีนะคะคนเราไม่มีใครนิสัยดีตลอดทุกคนไม่มีใครดี 100% ทุกสักคนหรอกค่ะไม่มีแม่ทิพย์กล้าพูดตรงนี้ไม่มีนะคะเพราะว่าแม้แต่ตัวแม่ทิพย์ เนี่ยพอมานั่งนึก แล้วนึกได้ก็เลยมาเล่าเนี่ยนะคะคือนี่นิสัยของแม่ทิพย์เองคือนิสัยเสียตรงนี้เยอะมากเมื่อก่อนเยอะมากค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ คนเรามันกลายเป็นว่าทำให้เราคิดนะคะการใช้ชีวิตเนี่ย แบบฝรั่งเนี่ย ถ้าจะอยู่แบบฝรั่ง มันยิ่งง่ายเข้าไปอีก เพราะฝรั่งเขาจะมัธยัสถ์นะคะ เขาจะทำอาหารกินตอนเย็นอย่างเงี้ย ก็ทำเผื่อที่จะใส่ห่อพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็ไปทำงานคุณคิดดูถ้าเกิดจะต้องมาทานข้าวนอกบ้านเหมือนที่เมืองไทยนะเมืองไทยนี่ทำงานตอนเช้ากินข้าวตอนเช้าที่บ้านไป ก็ไปแต่ตัว ตอนเที่ยงก็ไปกินอาหารกับเพื่อน ข้างนอกใช่ไหมคะแต่ที่เมืองนอกทำไม่ได้นะคะ นานๆเดือนละครั้งคุณทำได้ไปกับเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยครั้งเดือนละครั้งนะคะคือได้แต่จะให้ประจำทุกวันนี้มันไม่ได้เพราะรายจ่ายมันเยอะมันแพงนะคะเพราะถ้าไปกินถ้าคุณสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วย110ที่นี่นะคะ110โครนที่เนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่แล้วต่อเดือน นะคะ คุณสามารถส่งกลับบ้าน 2-3 หมื่นได้นะคะ 10,000 20,000 เนี่ยถึงบ้านนะคะ เงิน 10,000 20,000 บาทนะ ที่เราใช้แต่ละเดือน ถ้าเราจะต้องไปกินอาหารข้างนอก ทุกวันตอนเที่ยงพักเที่ยงนะคะ มันทำไม่ได้ค่ะ ทีนี้แม่ทิพย์มานั่งคิด วันนี้ฉันตักเนี่ย นึกได้อะนึกถึงวัดที่เราเคยไปปฏิบัติธรรมทำไมเราเอาไม่ เลยเอามาคุยให้ฟังนะคะ ว่า เดี๋ยวนี้แม่ทิพย์ เปลี่ยนไปตรงนี้เยอะนะคะ แล้วก็ แม่ทิพย์ก็ บอกตรงๆว่า อยากเล่าให้ฟัง แล้วก็อยากให้ทุกคน ดูแง่มุมของแต่ละคนว่า บางคนนิสัยอาจจะเหมือนแม่ทิพย์เนาะ บางคนอาจจะมีแง่มุมที่ เยอะไปบ้างก็มีเนาะ ก็แล้วแต่ใครจะยอมรับนะคะ ตัวตนของตัวเองเนาะ อย่างแม่ทิพย์นี่ทุกวันนี้แม่ทิพย์ยอมรับตัวตนของแม่ทิพย์นะ ข้อเสียที่แม่ทิพย์มานั่งเล่าเนี่ย คือไม่ได้เล่าให้ใครเห็นใจนะ แต่เล่าให้เป็นความคิดที่ว่า คนเรามันต้องรู้จัก ปรับไปตามสถานภาพนะคะ ไม่ใช่ว่า เมื่อก่อนจะ ฟุ่มเฟือย แล้วเราจะต้องฟุ่มเฟือยตลอด นะคะ อย่างแม่ทิพย์ เคยกินทิ้ง เคยกินสเปะสปะ พูดง่ายๆว่า เคยกินข้าวแบบ ไม่กินซ้ำ ยอมทิ้งแล้วหุงใหม่อย่างเงี้ย เมื่อก่อนนะแม่ทิพย์เยอะขนาดนี้นะคุณนิสัยเสียขนาดนี้มากเลย แต่ตอนนี้มันคิดได้ ตั้งแต่ไปปฏิบัติธรรมวัดนี้แล้วก็กลับมาก็คิดได้ แล้วก็ไม่เคยทิ้งอาหารอีกเลยนะคะ แล้วก็ข้าวเหมือนกันทุกวันนี้หุงเสร็จ ถ้าตักมื้อแรกกินปั๊บ อิ่มปั๊บ ที่เหลือแม่ทิพย์จะตักใส่ถุงนะคะ แล้วแช่ตู้เย็นเลย พอวันหลังไม่คิดวันไหนจะกินอีกแม่ทิพย์ก็เอามาเวฟอย่างเดียว เมื่อก่อนไม่เคยทำนะคะ บอกตรงๆ นี่คือข้อเสียของแม่ทิพย์ก็มี คนเราไม่มีใครดีหมด แม่ทิพย์ถึงมานั่งเล่าไงคะ ว่าวันนี้แม่ทิพย์นึกถึงข้อเสียตัวเองได้ ก็เลยเอามาเป็น กฎเป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นประโยคในการคุยนะคะ จะได้ไม่ไร้สาระจนทุกวันไปไม่ได้ไร้สาระทุกวันนะ วันนี้ก็มีสาระบ้างอะไรอย่างเงี้ย สาระก็คือให้ทุกคนได้คิดนะคะ ยิ่งคนอยู่ต่างแดนนะคะ ทุกคนที่อยู่ต่างแดนก็น่าจะรู้ว่าเราก็ทำกันอย่างนี้เนาะ เมื่อก่อนแม่ทิพย์ไม่เคยไม่ทำนะ แต่แม่ทิพย์ก็เป็นข้อเสียนะคะ คืออยากให้บอกว่า อยากให้ทุกคนคิดว่าคนที่อยู่ต่างแดนเนี่ย เราต้องทำตัวเหมือนฝรั่งนะ เราฝรั่งเขาทำเหมือนยังไง มัธยัสถ์ยังไง เราก็เรียนรู้จากข้อดีของเขาเนาะ ข้อเสียของเขาเราก็อย่าไปตามนะคะคุณ อย่างเมืองไทยแต่ว่าเราก็คิดทำไมฝรั่งเนาะเขามีเงินไปเที่ยวเมืองไทยเขามัธยัสถ์จะตายเวลาเขาอยู่เมืองเขานะคะ ถึงทุกวันเนี้ยแม่ทิพย์ก็เลยมานั่งคิดวันนี้คิดได้ข้อเสียตัวเองก็มานั่งเล่าให้แฟนคลับฟังนะคะไม่ใช่เอามาเป็นข้อเห็นใจนะแต่เอามาให้ บางคนที่ ยังลืมไป นะคะ ได้กลับมาคิดสักนิดหนึ่งนะคะว่ามันเป็นอย่างเหมือนที่แม่ทิพย์พูดไหม หรือใครเป็นอย่างแม่ทิพย์ไหม ทำดูนะคะทุกวันนี้แม่ทิพย์ก็ ปรับเปลี่ยนไปเยอะเดี๋ยวคุยละแล้วเรามากินกันด้วยดีกว่า คุยไปกินไปด้วยมันคงจะ ดีนะคะ แล้วก็ เราเจอเราเดี๋ยวเราไปตักมากินนะคะแล้วเราจะได้ ไม่ว่า
Och 30 i den sista matchen
แม่ทิพย์มาอยู่กับฝรั่ง น่าจะปรับเปลี่ยนตัวเองตั้งนานแล้วนะคุณ
lördagen ifrån Premier League.
แต่ถ้าไม่ไปปฏิบัติธรรมนะ
Vi ser fram emot
ยังคงตัดไม่ได้อะกิเลสนะ
Göteborg ögon, Erik. Så vad väntar? Hur är status där?
เขาเรียกกิเลส
Ja, det är en ödesmatch. Det går inte att porträttera på något annat sätt. Manchester United vinner igen, är nu om
คนเรามันก็ต้องมีข้อเสียนะคะทุกคนน่ะทุกคนต้องมีข้อเสียข้อดีแต่แม่ทิพย์ข้อเสียก็มีแม่ทิพย์ก็ถึงเล่าให้ฟังไง
på 41:e plats Konstatera mer eller mindre omöjligt.
คนเราจะดีหมดดีหมดเลยก็ไม่ได้ไม่ใช่พระพุทธเจ้านะคะ
Om man istället ska satsa på Europa League, hitta någon bakväg
นั่นถึงบอกว่า
League-platserna och i så fall till en lyckad säsong. Så väldigt, väldigt
ถึงไม่ปิดคอมเมนต์แล้วถึงยอมรับฟังคำติชมของทุกคนแล้วก็ทำไมทำเดี๋ยวนี้ทำได้แล้วก็ยอมรับได้ไม่ว่าใครจะคอมเมนต์อะไรมาก็เพราะว่าแม่ทิพย์ปล่อยวาง
Ställs mot
แม่ทิพย์เริ่มปล่อยวาง แล้วก็เริ่มเข้าใจสังคมนะคะว่า
3-2. Vad väntar
เราอยู่กับสังคม
Ja, det var riktigt bra match
เราจะไปซีเรียสมากเกินไปไม่ได้
undan. Det känns
เราจะไปจริงจังกับชีวิตมากเกินไปไม่ได้ เมื่อก่อนมันทุกอย่างอะไรก็
match, det är samma
ต้องจริงต้องเป๊ะ ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่ะ
framförallt startelvan, då blir
เพราะเราอย่าไปหวังเลยนะว่า
bra
เพื่อนเราจะดีกับเรา 100%
i Europa på bollen
มันไม่เต็มร้อยหรอกคุณมันไม่มีใครดีเต็มร้อยอะ
10 mål
แม้แต่ตัวเราเองเนาะ แม้แต่ตัวเราเองนะเหมือนแม่ทิพย์นี่หรือแม่ทิพย์เหมือนแม่ทิพย์เองก็ไม่ได้ดีเต็มร้อยนะคุณ
lite avlastning
เห็นไหมข้อเสียแม่ทิพย์ก็มี
går
แต่จะเล่าให้คุณฟังหรือเปล่าแค่นั้น แต่ที่แม่ทิพย์กล้าเล่า
med det här mötet på
เรื่องตัวเอง
en liten stund. Vi ska
กล้าเล่าค่ะ
värdera och vad har skett i Premier League
เพราะว่า ได้เป็นข้อคิดของคนหลายๆคนได้เนาะ มันได้ปรับปรุงหน่อยเนาะบางครั้งบางคนก็อาจจะนิสัยเหมือนแม่ทิพย์เนาะเคยอาจจะเป็นเหมือนแม่ทิพย์นะอะไรอย่างเงี้ย แม่ทิพย์ก็เลยแบบ ไม่ได้ว่าทุกคน
Inte slut i match 12.
เสียนะคะแต่หมายถึงว่าเป็นข้อคิดให้ทุกคนไปคิดว่าที่แม่ทิพย์พูดนี่จริงป่ะ ชีวิตปัจจุบันมันต้องเป็นอย่างนี้ไหมเมืองไทยเราก็ต้องเริ่มปฏิบัติทำตัวการกระทำหรือว่าทุกอย่างที่แม่ทิพย์ว่าเราต้องเริ่มทำแบบฝรั่งบ้างนะ ข้อดีของฝรั่งก็มีนะคุณ คือเขามัธยัสถ์นะ
I match 1 och 13 rätt.
เมืองไทยถ้ารู้จักทอดห่อ ทำตัวเหมือนแบบฝรั่งเนาะทอดห่อโอ้โหคงจะมีเงินเก็บนะคุณ เพราะ แกงหม้อหนึ่ง ก็ กินได้ หลายวันใช่ไหม แต่ว่าคนไทยก็คือน้ำใจดีหน่อยอ่ะถ้ามีเพื่อนบ้านก็กินกับเพื่อนบ้านเนาะ ก็อร่อยอ่ะถ้ากินกับเพื่อนมันก็อร่อยนะคะเราไม่ขี้เหนียว คนไทยไม่ขี้เหนียวค่ะคนไทยใจดี อย่างแม่ที่ทำกับข้าวอยู่ถ้าเพื่อนมาเพื่อนฝรั่งมา เธอกินได้ไหมถ้ากินได้เธอกินเลยฉันไม่เสียดาย นี่ก็ข้อดีของเราเขาบอกคนไทยใจดีนะ
Målet ska han göra. Men fast situation håller sig framme och tvåmålsskytte så viktigt läge Rondon gör det så vackert att det är tredje målet. Framspelaren Jose Perez.
เที่ยงนี้กลับไปหาดใหญ่ยังไม่ได้ไปแวะวัดเลยค่ะ เพราะว่า มันไปวันเดียวเนาะมันรีบ พูดไปพูดมาก็ใกล้หมดแล้วค่ะ <laughs> แต่ ไม่ได้พูดหน่อยแล้วก็อะไรหน่อยนะคะ แล้วก็พูด เป็น ข้อคิดให้บางคน ข้อคิดนิดหน่อย นะคะว่า ให้แม่ที่เปรียบเทียบตัวเองนะคะ กับการอยู่เมืองไทยแล้วมาอยู่ที่นี่ แล้วเปรียบเทียบตัวเองในระหว่างที่คือเยอะเกินไปเธอเยอะเกินไปกับตอนที่เธอ อยู่สภาพนี้อะไรสบายกว่าตอนนี้สบายกว่าสบายใจด้วย ไม่เรื่องคิดมากว่าโอ้ฉันจะต้องทำอะไรฉันจะต้องหาไอ้นี่มานะฉันจะต้องหา คือทำอะไรก็ได้ฉันกินได้หมด ฉันเอาสมองไว้คิดเวลาฉันทำงานหรือว่า เวลาฉันจะ ทำค้าขายฉันก็ อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าทำกินเอง เราอย่าเรื่องเยอะเอาให้มันง่ายๆเข้าไว้หนึ่งไม่เหนื่อย สองประหยัดเวลานะคะ มาหมอยอีกแล้ว แต่วันนี้รู้สึกมันจะมีสาระไหม สาระนิดนึงสาระในการที่ตัวเองทำตัวไม่ดีมาก่อนนะคะ ก็ เคยทำตัวแบบนี้ก็ฟังก็บอกให้ฟังนะคะ แล้ว อย่างเรา ไปวัดเนี่ย ถ้าวัดไหนเหมือนวัดชนะชัยสงครามอ่ะ ถ้าให้กินทานข้าวเสร็จเนาะเลยเล่าไม่จบเนาะ เพราะว่าเราฉันข้าวกันเสร็จใช่ไหม ก็จะมีคำสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับผู้ ใส่บาตร หลวงตามาทุกผู้ทุกคนได้รับบุญนี้ที่เราได้ทานอาหารของเขา วัดนี้สอนดีมาก แล้วก็ทำดีมากแม่ทิพย์ยอมรับเลยนะแม่ทิพย์เคยไปหลายๆวัด เคยไปกินข้าววัดเนาะหมายถึงว่าเราไปทำบุญแล้วก็ ฉันข้าวที่ ไม่ใช่ฉันโทษค่ะโทษ พระฉันเสร็จเราก็ทานข้าวที่วัดกับเพื่อนๆฝูงๆญาติๆนะ แต่ว่าไม่เคยได้ยินวัดไหนที่แบบ ต้องสวดแผ่เมตตาบุญกุศล ที่คุณตักกับข้าวใส่บาตรมาให้เราเนี่ย เราส่งบุญส่ง ผลบุญนี้ ที่เราได้ทานแล้วเรามีได้บุญนี้ไปให้คุณอะไรอย่างเงี้ย วัดนี้ดีจริงๆคุณ ถ้าคุณไปนั่งใส่บาตรที่วัดหลังนี้นะ ที่วัดนี่ คุณไปใส่ตักไปวัดไปเพลนะ แล้วเวลาเขา ถ้าสังเกตแม่ชีหรือพระนะคะ เขาฉันเสร็จหรือก็กินเสร็จนะแม่ชีอะไร ทั้งแม่ชีทั้งพระนะคะเขาจะสวดแผ่เมตตาให้ทุกคนที่ใส่บาตรมาวัดนี้จริงๆแม่บ้านแม่ทิพย์ไปประจำบ้านแม่ทิพย์ไปประจำแม่ถ้าแม่ทิพย์อยากใส่บาตรก็จะไปวัดนี้ค่ะ ไปวัดนี้นะคะ ถ้าถือปิ่นโตก็ไปวัดนี้ แล้วถ้าไม่ไปก็ใส่บาตรหน้าบ้านก็ตอนลูกชายไปบวชก็ไปบวชประจำไปบวชวัดที่ระโนดนะคะ แต่มาขอจะย้ายมาจำที่วัดชนะชัยสงครามนะคะ เพราะหนึ่งใกล้บ้าน สอง แม่เคยไปปฏิบัติธรรมแล้วแม่ทิพย์รู้ว่า วัดนี้ เขาเคร่งครัดจุดไหนนะคะ เราก็จะได้บุญ ทำดีนะคะทำดีก็เหมือนว่าแหละเนาะ บุญมันเยอะอะ หมดแล้วค่ะ คุยไปคุยมาหมดแล้วค่ะ หมดแล้ว กินไม่ทิ้ง หมดนะคะ เอาจานไปเก็บนะคะจานไปเก็บ แล้วก็หวังว่าในคลิปนี้ที่แม่ทิพย์พูดนะคะที่แม่ทิพย์พูดเมาท์มอยกันให้ฟังเนี่ย ก็ ให้รู้ข้อเสียของแม่ทิพย์บ้างเนาะ ให้รู้นิสัยเสียน่ะ คือนิสัยเสียน่ะ เมื่อสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ คนเราก็ มีจุดเสียของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ใช่ไหม คนเราข้อเสียข้อดีไม่เหมือนกันนะคะ
Och sista 20 är inte speciellt bra. Pascal Gross kan toffla in en reducering.
เหมือนกับว่า เหมือนได้คุยกัน แล้วก็จะได้รู้จักแม่ทิพย์อีกแง่มุมหนึ่งนะคะ พูดไม่ค่อยจะชัดนะมันจะออกเพี้ยนๆอยู่ตลอดนะคะ จะได้เห็นแม่ทิพย์ทุกแง่ทุกมุม ในมุมดีแล้วก็ในด้านดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเห็นแต่ในด้านดีของแม่ทิพย์ตลอดมันไม่ใช่อ่ะ แม้ว่าแม่ทิพย์วันในนิยายก็ยังไม่มีใครดีหมดหรอกค่ะ มันก็คนเราไม่มีใครดีหมด ดูนิ้วเราสิคะ5 นิ้วก็ยังไม่เท่ากันเลยเห็นไหม มันก็ยังไม่เท่ากันเลยนะคุณ แล้วชีวิตคนเราน่ะ เพื่อนเรามีเพื่อน5 คนน่ะ จะให้เหมือนกับเราทุกอย่างมันไม่มีหรอกค่ะ ว่าแม่ทิพย์ถึงบอกขอให้เป็นข้อคิดนะคะ เราอย่าตัดสินใจคนด้วยการมองแค่ผิวหน้า ผิวเผิน บางครั้งเราต้องคบ ต้องดูด้วย เอาใจดูนะคะ บางคนต้องเอาใจดู อย่างแม่ทิพย์ที่ใครเข้ามาดูแม่ทิพย์นะคะ ดูไปเถอะค่ะ ดูไปเรื่อยๆ ว่าแม่ทิพย์เปลี่ยนไหม ถ้ายิ่งดีนะ ถ้าสมมติแม่ทิพย์จะต้อง มีคนแฟนคลับอย่างเยอะ อย่างมากมาย คุณก็ดูแม่ทิพย์ไปเถอะ ว่าแม่ทิพย์จะเปลี่ยนแปลงไหม แม่ทิพย์ของทุกคนก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนั่นแหละค่ะ จะ error นะคะ <laughs> error ขลุกขลักชีวิต ทำอะไรก็ขลุกขลักนะคะ เพราะมันเป็นของไม่ถนัดเนาะ แม่ทิพย์ไม่ถนัด ก็แต่แม่ทิพย์ก็ไม่ท้อนะคะ แล้วก็ไม่ถอยนะคะ จะบอกให้แม่ทิพย์จะไม่ท้อและไม่ถอยในการทำตรงนี้นะคะ ต่อให้มีคนแค่ 700-800 คน แม่ทิพย์ก็จะทำของแม่ทิพย์นี่แหละค่ะ ท
Nej, det måste vara en mardröm för honom. Jag vet inte riktigt vad han
ำ ให้ทุกคนเห็น
Han försöker liksom stötta upp den och så fångar han
ใช่ว่าแม่ทิพย์ชีวิตแม่ทิพย์วันนี้เป็นยังไง พรุ่งนี้เป็นยังไง วันนี้กินอะไร พรุ่งนี้กินอะไรนะคะ ทุกคนก็จะได้เหมือนเราได้รู้จักมากขึ้นไปเนาะ ขอให้ติดตามกันนานๆนะคะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ขอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ว่าแม่ทิพย์คนนี้ เป็นแบบนี้เหมือนที่ทุกคนเห็นตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้าย ถ้าเกิดจะเลิกทำนะ แต่แม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์ไม่เลิกทำนะ จะมีแต่คนจะเลิกดูแม่ทิพย์ไหมแค่นั้นแหละค่ะ แต่ถ้าคนจะเลิกดูคุณก็ดูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่คุณเลิกนะ แล้วคุณจะรู้ว่าแม่ทิพย์คนเนี้ยยังเป็นเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมไหม นะคะ คนเรานะ เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้ เปลี่ยนสันดานสันโดษเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ สันดานสันโดษของแต่ละคนเปลี่ยนไม่ได้ อย่างแม่ทิพย์ที่แม่ทิพย์ก็เปลี่ยนไม่ได้ สไตล์แม่ทิพย์แม่ทิพย์ก็อยู่ของแม่ทิพย์อย่างนี้ ไอ้กระดุกกระดิกนี่ คือนั่งนิ่งๆนะคะ คุณเห็นไหม แม่ทิพย์นั่งนิ่งนะ แต่มือแม่ทิพย์จะไม่นิ่งนะ คนเรามันเป็นโลกนี้อะ โลกแพนิคอะคุณ มันก็ต้องเหมือนกับว่าไงเขาเรียก ให้ได้จับอะไรสักหน่อย แล้วกระจุกกระดิกมันสักหน่อย แล้วรู้สึกความมั่นใจมันจะมีอะ
Manchester City som alltså spelar imorgon.
ถ้าลองนั่งนิ่งๆ แล้วนั่งสัก นั่งหน้าอย่างเงี้ยคุณ แล้วคุณคุยกับคุณอะแล้วคุณมานั่งดูอะคุณจะ มีอาการอารมณ์ยังไง คุณก็อารมณ์อะไรเซ็งๆใช่ไหมมันแม่ทิพย์ทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้ บอกตรงๆทำไม่ได้ค่ะให้แม่ทิพย์ บอกไม่รู้ว่าแม่ทิพย์ทำไม่ได้คุยเองก็หัวเราะเองนะคะใครจะหัวเราะกับแม่ทิพย์มั่งก็ไม่รู้นะแต่แม่ทิพย์พูดจริงๆให้นั่งนิ่งๆแม่ทิพย์ทำไม่ได้ค่ะทำไม่เป็นนะคะ แล้วก็ แม่ทิพย์ก็จะทำของแม่ทิพย์ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ฝาก ให้กำลังใจด้วยนะคะขอกำลังใจจากทุกคนนะ เพื่อวันข้างหน้ามันจะดีไปมากกว่านี้นะคะ เหมือนเมื่อวานคลิปเมื่อวานหน้าดำไปมันดำใช่ไหมคะ
Fram här Alonso också. Det är en
มันทำ
fantastisk spelare att ta
อ่ะเขาบอกหาไฟมาส่องหน้าแม่ทิพย์หาไฟมาส่องหน้าเลยค่ะวันนี้ไฟส่องหน้าแม่ทิพย์เลยค่ะ ก็ขอบคุณที่แนะนำนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนพยายาม แนะนำมานะ ให้แม่ทิพย์ได้ปรับปรุงนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็เราไว้เจอกันคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะคะยังไม่รู้ไลฟ์หรือคลิปนะคะแต่ก็รับรองได้เจอแม่ทิพย์ทุกวันถ้าใครเข้ามาดูแม่ทิพย์ทุกวันก็จะมีแบบเลิกถูกกลับไปตามสไตล์ของแม่ทิพย์ไปแต่ทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่ละวันก็แต่ละอย่างนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe ให้แม่ทิพย์ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะที่ตามฟังแล้วก็ทนฟังแม่ทิพย์จนนาทีสุดท้ายนะคะรักนะคะจุ๊บๆค่ะ
Jag